อิงฟ้าวราหะอวดทิปกองพะเนิน รับจุกงานที่สหรัฐอเมริกาสกุลเงินดอลลาร์ กระแสตอบรับไม่เคยแผ่วสำหรับนางงามร้อยดราม่า เจ้าของตำแหน่งอันดับสองมิสแกรนด์ระดับโลกอย่างอิงฟ้าวราหะ ที่ล่าสุดนั้นก็ใช้ชีวิตลุยงานสุดแฮปปี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งงานคอนเสิร์ตและงานแฟนมีตติ้ง ซึ่งเธอไม่ได้ไปคนเดียวควงแขนคู่จิ้นหวานใจ ชาลอตออสตินไปร่วมสร้างโมเมนต์ความฟิน ความสนุกให้ได้กรี๊ดปรบมือกันด้วย ล่าสุดประเด็นที่ทำคนในโลกออนไลน์ฮือฮากันนั้น คงเป็นภาพจากสตอรี่อินสตาแกรมของอิงฟ้า ที่ขออวดเงินสกุลดอลลาร์ ซึ่งถูกตั้งรวมเป็นกองพะเนินให้เห็นกัน ซึ่งเงินและทองในกองดังกล่าวนั้น คือเงินที่เป็นน้ำพักน้ำแรงค่าทิปที่ได้จากงานคอนเสิร์ตและแฟนมีตติ้งนั่นเอง โดยอิงฟ้าได้โพสต์ภาพเงินลงอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า โอ เอ็ม จี thank you so much guys ส่วนจะตีเป็นเงินไทยแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่ หลังกลับมาอิงฟ้าน่าจะอัปเดตให้รู้กัน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่แฟนๆ ต่างโฟกัสกันในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศครั้งนี้ของอิงฟ้า คือลุคชุดต่างๆที่เธอเปิดให้เห็นการใช้ชีวิตที่สหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าชุดเสื้อผ้าที่ทัดใจแฟนๆ น่าจะเป็นโทนสีดำที่ไม่ว่าจะสวมสไตล์ไหนอิงฟ้าก็เอาอยู่จริงๆ